ไป สาธิตการมัดการเก็บ แล้วก็การแพ็ค เก็บไว้ให้ดูนะครับ ว่าเนี่ยเราจะไปขายเก็บช่วงบ่ายๆ2 บ่าย 3เนี่ยเราจะไปขายตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ
ก็ประมาณการนะครับประมาณ 1 ขีดนะครับ
ยิ้มหน่อย นะครับนี่ครับ เราก็มาทำการนี่ครับเก็บสะเดาปีนะผม นี่ครับโอ้ สะเดาปีนี่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยสะเดาทวายนี่ครับข้างด้านหลังเนี่ย ต้นเตี้ยๆเนี่ย จะเป็นสะเดาทวายทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย จะเป็นสะเดาทวายทั้งหมดเลยนะครับ ก็ต้นเตี้ยๆเนี่ยครับตอนนี้ สะเดาทวายเนี่ยเราพักต้นนะครับ สะเดาทวายถ้าถึงช่วงสะเดาปีออกเนี่ยสะเดาทวายจะไม่ออกนะครับ แต่สะเดาทวายจะออกก่อนสะเดาปีนะครับก็จะได้ราคามากกว่านะครับ นี่ครับ ยอดเนี่ย เรียงยอดแล้วนะครับ รอเมษาใกล้ๆมีนาเมษาจะออกอีกทีนึงครับผมอีกทีนึงนะครับผม ก็ตอนนี้เก็บสะเดาปีขายไปก่อนนะเนี่ยครับต้นสูงมากครับ ยอดนี่เต็มต้นเลยนะครับเนี่ยครับ เก็บ เดี๋ยวจะไป สาธิตการมัดการเก็บ แล้วก็การแพ็ค เก็บไว้ให้ดูนะครับ ว่าเนี่ยเราจะไปขายเก็บช่วงบ่ายๆ2 บ่าย 3เนี่ยเราจะไปขายตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ เนี่ย ก็ขอที่ใช้เก็บนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับว่าขอเนี่ยเราใช้ขอประเภทไหนบิดนะครับ เนี่ย ก็ช่วยเก็บนะดูนะหมูตุ๋นไป ช่วยเก็บอยู่พักหนึ่งนะไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ขอที่เราใช้บิดสะเดานะครับนี่ครับ นี่ครับ ที่บ้านเราใช้ขอแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ จะไม่หักแล้วก็แข็งแรงคงทนด้วยนะครับ ก็บิดเข้าไปเข้าข้อนี้นะ เวลาเก็บเนี่ยเราจะบิดใช้เกี่ยวเข้าข้ออย่างนี้ เกี่ยวเข้าข้ออย่างนี้ปุ๊บ ก็บิดกดปุ๊บมันก็จะล็อกเลยนะครับ เลยจะบิดซ้ายบิดขวาก็ได้นะครับเนี่ย ปั๊บปั๊บหักบล็อกไปนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะใช้ขอแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็หลายๆสวนยังใช้เป็นไม้อยู่นะครับแต่มัน ไม่ทนนะครับมันหักบ่อยต้องเปลี่ยนบ่อยนะนี่ครับ ใช้ของอย่างนี้นะเป็นปีๆนะหลายปีนะกว่าจะหัก นี่ครับ นี่ครับอันนี้แม่มาเก็บนะครับนี่ครับ ตัดปิงที่มันอยู่บนต้นนู้นนะครับ ก็สะเดาปีก็ราคาจะถูกลงกว่าสะเดาทวายหน่อยนะครับ มันละประมาณ9 บาท 10 บาทนะครับ ยังพอมีราคาเก็บขายได้ครับผม ก็อย่างดีปล่อยทิ้งไว้บ้านเฉยๆนะครับ แต่กินเนี่ยที่บ้านไม่กินนะครับสะเดาปีเนี่ยขมนะครับขมมาก ถ้ากินก็กินสะเดาทวายนะครับ มันจะมันแล้วมันจะไม่ค่อยขมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ100 มัดนะ เนี่ยเยอะมากครับ นี่ครับ นี่ครับย่าคงมาเก็บนะครับนี่ครับทีมงานหมูตุ๋นเรา ไป โอ้โหนู่นครับ ผู้ช่วยเรา นู่นครับ อยู่นู่นเลย โอ้โห นี่ครับมานั่งแอบอยู่นี่คนนึงนี่ นี่ครับนี่ครับนั่งแอบอยู่นี่คนนึง ลงเล่นท้องนาแล้วครับนี่ครับ ปีท้องนาเราน้ำแห้งเร็วนะครับนี่ครับแห้งหมดแล้ว นี่ครับ นี่ครับโอ้โห เล่นอะไรอยู่นี่ไม่รู้แล้วเนี่ย อันดาอยู่นี่ครับพัดอยู่ไหน โอ้โหนี่ครับทำอะไรทำอะไรคะ ทำอาหาร ให้เล่นทำอาหารเนี่ยนู่นครับมันพัดอยู่นู่นครับ นู่นแหละ อะไร อ้อยก็เก็บหมดแล้วอ้อยก็ตัดหมดแล้วครับท้องนาก็ไถไปแล้วนะครับ เตรียมปลูก ผัก ทำไร่ทำสวนต่อนะ นี่ครับสะเดาทวายอันนี้สะเดาทวายทั้งหมดเลยนะ ถึงสิ้นปีเนี่ยสะเดาทวายก็จะไม่ออกแล้วนะครับ นะก็เดี๋ยวจะไปชมพาไปดูวิธีการมัดนะแล้วก็ การเก็บรักษานะครับถึงเช้าแล้วก็จะแพ็คลงถุงแล้วก็ส่งขายนะครับ รถก็จะวิ่งมารับถึงที่นะครับ นี่ครับ ก็วันนี้ไปถ่ายไปเก็บสะเดามานะครับผมนี่ครับพอสวนของสวนที่บ้านครับ สะเดาวันนี้นี่เป็นสะเดาปีแล้วนะครับสะเดาทวายนี่พักต้นไปแล้วนะครับ
บาย
นี่ครับคนช่วย
ลืมครับคลิปแมวเลย
ผู้ช่วยคนหนึ่งนะครับ อยู่นี่ครับ
คนช่วยหรือคนยุ่ง
นี่ครับ
คนยุ่งมั้งอ้าวเนี่ยเขาเอาของมาแล้วเนี่ย
มาละ10 บาทนะครับสะเดา เนี่ยครับโอ้โห ก็ตอนนี้วันหนึ่งก็ได้ประมาณ100-200 มัดนะครับ มัดละ10 บาทนะผมนี่ครับ ก็ช่อสวยๆนะครับเดี๋ยว จะมัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมัดให้ดูเอาถ่ายเลยอย่ามัดสะเดาโชว์ ท่านผู้ชมนะครับ
ยางอะไรต่างๆ
นี่นะครับ
ไม่เตรียมพร้อมจะมาโชว์
นี่นะครับการมัดสะเดาของเรานะครับ
อ้วนกลัวหลับตา
อันนี้ต้องเลือก ดอกบานออกก่อนนะครับ
มันนอน
ไม่งั้นเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวจะ เลือกลำบากนะครับ นี่ครับก็เอามาไม้ช่อ มาสลับกันนะครับช่อที่ว่าช่อสั้นกับวัดจะไว้ตรงเนี้ย
หักขากันไป
ข้างๆไปนะจะไว้ตรงกลางนะครับ
เออเลย
นี่ครับ เราจะเอาช่อที่เป็นไม้ยาวๆเนี่ย โปะรอบข้างนะครับ
โอ้โหยังไม่ยอมจะหักเลย
นี่ครับ ก็เพื่อความสวยงามนะเพื่อความสวยงามนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณการนะครับประมาณ1 ขีดนะครับ ก็ของผมเนี่ยมัดจนเทพแล้วนะครับ ก็กะเอาครับ
Okay.
ตามรูเนี่ยก็รู้แล้วนะว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ
2 ขีดครึ่ง
ก็เลือกดอกบานออกก่อนนะครับ
อ่ะ เอ๊ะ
ขีดหนึ่งก็ประมาณนี้เนี่ย
หัวปูหัวปูอะไรวะ
ประมาณนี้นะเดี๋ยวลอง
นะ
ดูนะ
ไม่ไป
ว่าจะได้ขีดไหม
เออ
อย่าเอาเล็กนะสะเดาปีนะ
เรากว่า
นี่ครับ ว่าจะได้ขีดไหมเดี๋ยว ลองดูนะครับ ว่าผมจะกะแม่นอยู่หรือเปล่านะครับ
ครับ
นี่ครับ <coughs> ออมดูจะช่าง
อร่อย
นี่ครับโอ้โหขีดครึ่งเลยครับ
มันความ
พอไหมเนี่ย
กะเป๊ะ
นี่ครับขีดครึ่งครับผม <laughs> ผิดพลาดไปนิดหน่อยนะครับผม
สามโมงแล้ว
นี่ครับขีดครึ่งนะครับก็แถมให้ท่านผู้ชมไปนะครับตรงนี้นะครับ นี่
ให้ผู้บริโภคไม่ใช่ผู้ชม
ครับ แถมผู้บริโภคไปนะครับแถมผู้บริโภค
ผู้ธรรมชาติทำเนี่ย
ไหน หาดูที่ไหน
ขีดครึ่งขีดครึ่ง
ดูไว้
นี่ครับ ไม่น่าพลาดนะครับ ตอนนี้นะครับ
โทรศัพท์มาให้แม่เหรอ
ก็เดี๋ยวจะมา
ฮาร์ดแม่บอกว่าให้เอาโทรศัพท์ไปให้แม่หน่อย
ไอ รีวิวการ ทำสะเดาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า
เอาไป
ตั้งแต่
เอาไปดิ
เก็บมาแล้วก็มาเลือกดอกบานแล้วก็มามัดแล้วก็วิธีการจัดเก็บเพื่อที่จะไปขายตอนเช้าเนี่ยทำอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ครับ ประมาณนี้
ดูดิเท่ากันหรือเปล่า
เป๊ะๆครับนี่ครับขีดครึ่งครับ คุณหญิงกมลที่บอกเอาขีดครึ่งครับอันนี้สะเดาปีแล้วนะมัน
โด นช่อนี้เข้าไปเถอะ
ไม่เหมือนสะเดามันไม่เหมือนสะเดาทวายนะครับ
เราปีมันต้องมันถูกกว่า
ก็สะเดาทวายเราพักต้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกมัน
อ้าวช่างเรื่องใหญ่จัง
เอาไม้อย่างเงี้ยกินง่ายนะครับ อย่างเงี้ยกินง่ายกินอร่อยมากเลยไม่หนักด้วยเราจะไว้ตรงกลางนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยท่านผู้บริโภคจะชอบเลยนะผม มีไม้ด้วยนะครับ
ลอง
เราจะไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อแล้วเอาไม้ที่เป็นยาวๆเนี่ยมาโปะข้างเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ
เนี่ยมองดู
ไม้ละ10 บาทนะครับ
เช้า
ไม้ละ10เท่าไหร่นะ10 บาทนะ เดี๋ยว10 บาทครับราคา ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะไม่เหมือนสะเดา ฮาวายที่ออกมาแรกๆนะครับ นี่มัน ออกทั่วแล้วนะครับ ออกหลายที่แล้วนะครับมันก็จะถูกครับ จัดไม้ให้ดีๆแล้วจัดไม้ให้ดีๆ เนี่ยไม้จะเท่ากันหมดเลยเห็นไหม เนี่ยเราก็จะมัดยางนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการมัดนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการจัดเก็บเนี่ยเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูนะว่าจัดเก็บยังไง ถึงเช้าเนี่ยเราจะไม่เหี่ยวนะครับ เรียบร้อยครับสามารถพอครับเดี๋ยวให้ มืออาชีพเข้ามาทำนะครับมืออาชีพ นี่ครับ <coughs> ก็มาถึงขั้นตอนการใส่ เก็บสะเดานะครับเพื่อไว้ขายตอนเช้านะเนี่ย เราจะเรียงอัดใส่กระมังครับผม นี่ครับ ให้ตัวรากเนี่ย ชิดกับพื้นกระมังเลยครับผม แล้วก็ใส่น้ำขึ้นมาจากพื้นกระมังเนี่ย สูงประมาณ1 นิ้วครับอย่าให้ถึงดอกสะเดาแล้ว ถ้าถึงดอกสะเดาเดี๋ยวมันจะทำให้ช่อสะเดาเนี่ยดำนะผม นะครับเรียง ให้ชิดกับกระมังนะเนี่ย ใส่เสร็จก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม ครับ เติ <coughs> มน้ำไปสูงประมาณนี้ สูงประมาณนี้ ถ้าสูงขึ้นมาถึงขนาดนี้เนี่ยมันจะ ไปท่วมกับดอกสะเดาแล้วดอกสะเดาก็จะดำนะผม ก็จะทำให้ราคาตกนะถ้าใช้ขนาดนี้เนี่ยคือว่า กลางคืนนะเช้า สะเดาก็ยังสดอยู่นะเช้าอาจจะมาเก็บดอกมานิดนึงแล้วก็ แพ็คใส่ถุงเนี่ยได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนแพ็คใส่ถุงเนี่ยถ้าเกิดผม ถึงในเช้าเนี่ยทันนะผมจะมาถ่ายดูแล้วกันนะครับ เนี่ยตอนก่อนเนี่ย ประมาณนี้แล้ว กล่องนี้ได้ประมาณ <coughs> 100 กรัมนะครับใส่ไปแล้วนะครับไม่ถึง110นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดให้ผมด้วยนะครับกดแล้วก็ไปดูกันเลย เย้